ชวนเพื่อนเล่น TikTok แล้วได้ตังค์ คนชวนก็ได้ตังค์ คนโดนชวนก็ยังได้ตังค์ ทำยังไงเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าจอของคนที่ชวนนะ และฝั่งขวานะครับจะเป็นหน้าจอของคนที่ถูกชวนนะ ให้ทุกคนโฟกัสที่หน้าจอในฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นโทรศัพท์ของคนชวนนะ หลังจากที่เราเข้ามาที่แอป TikTok แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ สังเกตที่มุมล่างขวานะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่าโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะเข้ามายังโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่มุมบนด้านซ้ายนะครับ จะมีรูปเหรียญเห็นไหมครับ จะมีรูปเหรียญสีทองนะครับ กดเข้าไปที่รูปเหรียญสีทองนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าในการเชิญเพื่อนเพื่อรับตังค์ใน TikTok นะ ขั้นตอนการเชิญทำยังไงบ้างนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่ปุ่มเชิญสีแดงเห็นไหมครับ จะมีคำว่ารหัสเชิญของคุณนะครับ พร้อมด้วยรหัสของเรานะ เดี๋ยวรหัสเชิญนี้นะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ลิงก์นี้นะ แล้วทำตามขั้นตอนในคลิปนี้ได้เลยนะครับ คุณก็จะได้รับตังค์ใน TikTok เหมือนกัน ในขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้เชิญกดไปที่ปุ่มเชิญนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกที่จะแชร์ลิงก์ในการเชิญไปที่ไหนนะ ผมจะแชร์ไปที่ Messenger ของ Facebook นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะแชร์ไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องในฝั่งขวานะครับเดี๋ยวพิมพ์ชื่อก่อน อยู่นี่ไงส่งไปนะครับ โอเค จากนั้นกดยกเลิกนะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอในฝั่งขวากันนะครับ สังเกตที่หน้าจอในฝั่งขวานะครับผมมีการแปะลิงก์เชิญไปนะครับ อยู่ใน Messenger นะเดี๋ยวผมกดไป นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว นะโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีลิงก์เชิญของเรานะครับ ส่งเข้าไปนะ ให้ผู้ที่ถูกเชิญนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ จากนั้นนะครับ รอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ เข้าร่วม TikTok โดยใช้รหัสเชิญของฉัน เราทั้งคู่จะได้รับตังค์สูงสุด 400 บาทนู่นแหละนะครับ กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดนะสำหรับคนที่ถูกเชิญนะครับ กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลด มันจะเด้งไปที่หน้าจอ Play Store นะครับ จากนั้น เราเข้าไปที่ Play Store นะ เดี๋ยวตัว Messenger นี่ผมเอาลง นะครับ จากนั้นนะครับกดไปที่ปุ่มติดตั้งนะครับ เพื่อทำการติดตั้งแอป TikTok นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการดาวน์โหลด และติดตั้งแอป TikTok ลงมายังเครื่องของเรานะครับ หลังจากที่ขั้นตอนในการติดตั้งแอป TikTok ในเครื่องของผู้ที่ถูกเชิญดำเนินการจนเสร็จสิ้นนะครับ ให้กดไปที่ปุ่มเปิดนะครับ เห็นไหม มันก็จะเด้งไปยังแอป TikTok นะครับ หลังจากนั้นนะครับโอเค กดยอมรับไปเลยนะครับ กดเลือกทุกอย่างเลยละกันนะครับขี้เกียจนะครับขี้เกียจที่จะเลือกอะไรนะครับ กดไปทุกอย่างเลย นะโอเค นี่นี่นี่ นี่นี่กดไปทุกอย่าง กดถัดไปนะครับ ใช้นิ้วปัดขึ้นโอเค อันนี้บอกวิธีการ กดเริ่มดูนะครับ กดเข้าไป ก็จะมีพวก วิดีโอต่างๆนะครับในแอปกดปัดขึ้นทำตามเขาโอเค เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ กดไป นะครับ แล้วทำการสมัครสมาชิกนะ โดยในเครื่องนี้นะครับผมจะสมัครสมาชิกด้วยการ sync ID ของ Facebook แล้วกันนะครับ ใช้การ sync ID เลยนะครับขี้เกียจสมัคร โอเค จากนั้นนะครับกดไปที่ปุ่มดำเนินการต่อโดยใช้ชื่อ Face ชื่อนี้นะ โอเค จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เขาทำการซิงค์แล้วก็สมัครสมาชิก ในส่วนของวันเกิดนะครับ ผู้ใช้งานคนนี้จะต้องมีอายุนับจากวันเกิดจนถึงปัจจุบันมีอายุครบ 18 ปีนะ เราใส่ไปเลยก็ได้นะครับ เป็นปี 2000 นะง่ายๆนะครับนะ ใส่ไปปี 2000 2000 วันที่ 24 สิงหาปี 2000 เลยนะครับง่ายๆ นะใส่ไปมั่วๆนะครับ คือให้ ID นี้ผู้ใช้งาน ID นี้มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับใส่ไปก่อนอย่างนี้แล้วกันนะครับ กดถัดไปนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เขาซิงค์ข้อมูลนะเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ตอนนี้เชิญเพื่อนเข้ามาร่วม TikTok ได้รับเงิน 1,200 นะครับ คุณสามารถถอนเงินสดหรือแลกรับคูปองได้นะ กดเริ่มเลยนะครับ กดเข้าไปนะ รอไปรอไป นะครับดำเนินการต่อ ทึบเป็นยังไงบ้าง ยืนยัน รหัสเชิญอ๋อใส่รหัสเชิญรหัสเชิญ รหัสเชิญก็คือรหัสเชิญของผมนะ ใส่ไปตรงนี้จะเป็น BA11648584 อ่ะกดยืนยันไปนะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับ รับ 25 บาทนะครับสำหรับการใช้รหัสเชิญของดร.ชัวนะก็คือรหัสเชิญของผมนั่นเองนะกดตกลงไปนะครับ นี่ตอนนี้นะครับเห็นไหมพอยขึ้นแล้วนะครับ 250,000 นะครับหมื่นละบาทนะแสนละ 10 บาทนะครับดังนั้นมีแต้มอยู่ 250,000 แสดงว่าเรามีเงินอยู่ 25 บาทนั่นเองนะครับนะ เรียนรู้เพิ่มเติมซินะครับจะรับเงินต่อยังไงนะ กดเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้สมาชิกใหม่นะครับอันนี้คือผู้ที่ถูกเชิญนะ ผู้ที่ถูกเชิญนะครับหลังจากที่คุณใส่ลิงก์เชิญของผมนะครับใส่รหัสเชิญของผมแล้วทำตามขั้นตอนนี้นะครับคุณจะได้รับตังค์อยู่ 25 บาทนะจากนั้นคุณก็ไปเชิญเพื่อนเห็นไหมเชิญเพื่อนไปนะครับคุณก็จะได้รับตังค์50 บาทนะครับหรือว่า 500,000 เหรียญ TikTok นะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เครื่องของผู้เชิญกันบ้างนะครับว่าเครื่องของผู้เชิญนั้นจะมีการ update อะไรนะครับเดี๋ยวผมกด back กลับไปนะครับสังเกตที่หน้าจอฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้กดไปนะครับจากนั้นผมกดเข้าไปที่เหรียญอีกทีหนึ่งนะครับ ดูซินะครับให้เขาซิงค์ข้อมูลใหม่ นะตอนนี้เห็นไหมครับ ยินดีด้วยคุณได้รับเหรียญ แสดงว่าตอนนี้เห็นไหม เห็นไหมครับที่จุดแรกที่เขียนว่า100เห็นไหม ตอนนี้นะครับกดเข้าไปดูนะ ตอนนี้จะมีผู้ใช้งาน2คนที่ผมเชิญเข้ามาเห็นไหมครับ ผู้ใช้งาน2คนนี้จะต้องทำภารกิจอะไรบ้างนะครับจะต้องดูคลิปใน TikTok ทุกวันนับจากนี้นะ ดูทุกวันเลยนับจากนี้นะครับ30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ ผมก็จะได้รับตังค์ นะผมก็จะได้รับตังค์ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ถ้าคุณดู TikTok นะครับติดต่อกันนะนับจากนี้นะครับทุกวันวันละ30 นาทีเป็นต้นไปเป็นเวลา7วันนะครับสิ่งที่ผมจะได้รับก็คือ เมื่อวันที่2นะครับผมจะได้รับแต้มเพิ่มขึ้น1,500,000 แต้มนะครับถ้า2คนนี้ดูนะ วันที่5ผมจะได้รับ3ล้านแต้มนะครับและวันสุดท้ายวันที่7ผมจะได้รับ7ล้านแต้ม นะโอเคนะครับและนี่ก็คือวิธีการเชิญเพื่อนมาเล่น TikTok แล้วได้ตังค์ครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปคลิปต่อไปจากดร.ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ